ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สวัสดีครับสี่ห้าหกเจ็ดแปด
หกเจ็ดแปดเก้า
อยากกินอะไรอยากกินอะไรดีกว่า
อยากกินเหรอ
อ่าเอาเริ่มเริ่มต้นก่อน
หมูกรอบ
ไอ้เหี้ยมึงบอกกูกินไม่ได้อยู่
ไม่ก็มันถามกูอ่ะ
เหี้ย
ก็ถามมัน
ตามหาแม่กูกินไม่ได้
ก็ถามมันไอ้เหี้ยแล้วมึงอยากแดกอะไร
อยากกินอะไร
อยากเด็กหน้ามึงเด็กหน้ามึงไอ้เหี้ย
แต่แฟนคนล่าสุดมึงก็ ชอบกินไหมเหรอ
มึงอยากให้หรือเปล่า
เอา
ไอ้เหี้ย
เหมือนคนแดกข้าวไม่เป็น ตักอะไรหล่นเหี้ย
ก็ไม่เห็น
ไอ้นี่เป็นอะไรวะ
กบ
กบฟร็อก
อ่าฟรอก ฟรอก ไอ้เหี้ย
ยิบยิบอ่ะ
หน้ามึงเหมือนเชว่าเลยสัตว์
มึงรู้อ่ะชิมว่าเป็นไง
เฮ้ยไม่อยากขายไม่อยากขาย
ส้มตำนี่อร่อยสุด
ไอ้เหี้ยมันกลิ่นมันติดปากเลย
นี่ไงกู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 
เหมือนที่มันบอกตอนแรก
ไงเนี่ยเออกูกูงงงกูงงอยู่เนี่ยไม่รู้จะทำยังไงมันมัน
กลิ่นมัน
มันเราก็มีกลิ่นมัน
เออ
มัน ควยอะไรควยอะไร
พี่ต้อมพี่ต้อม
มันมันมัน ไอ้สัสบอกไม่ถูกอ่ะอธิบายไม่ถูกคุยเลย
ต้องทำไงบ้าง
เอาเลือดเลือด
เฮสบาลามาเฮโซโลตานามาเฮซาเนงกาเฮสมาโลเฮตอนโซโฮเฮโฮเฮเฮโฮ
เอา
เออ
เออแต่แบบขมไม่เฉย
เขาปรุงมาดี
พร้อมด้วยนะเหี้ยน่าจะกูที่อ้วกเลยอ้วกเลย ชีวิตกูชีวิตกู
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเออ
นั่นแหละไฮไลท์เนี่ย
มึงเป็นอะไรมึงเศร้าเหี้ย
เออมึงจะร้องไห้
กูคิดอยู่ จะลงไปเรื่อยนะ
มันเป็นไง
จำหน้าไม่ถูกเลย
อันนี้เกี๊ยวหรืออมอยู่เนี่ย
เดี๋ยวดิ กลืนลงไป
ผมเหี้ยวคนละ มันกันหมดอ่ะ
ไม่ต้องมีข้าวเหนียวแล้วไม่ต้องมีข้าวเหนียวแล้ว
ดูคือ มึงไม่เกี๊ยวอะไรจับมึงคืนเลย
ไม่กลืนทั้งก้อนเลย
มันเกลือไม่ได้อ่ะ
ยาวยาววันนี้วันนี้ล้มบอลสอนแดกวันนี้ อี พี ที่สองเราจะมายาว
วันนี้ยาวลงวันนี้สนุกแน่วันนี้สนุกแน่
ยาว
แค่แดกสามแผ่นก็อิ่มได้เหี้ย เออ แดกนี่แม่งไอ้เหี้ยเดินได้ปะวะไอ้สัส
แต่ละรอบเนี่ยให้เลือกท็อปปิ้งได้สองอย่าง
โจปิ้งคืออะไรวะโจปิ้งคืออะไรวะโจปิ้งคืออะไรวะ
ท็อปปิ้ง
ช้อปปิ้งช้อปปิ้งช้อปปิ้งพ่อมึงไงคิดว่าเป็นช้อปปิ้งไอ้เหี้ย
ช้อปปิ้ง อธิบายหน่อย
ท็อปปิ้ง
เฮียนี่พูดก็ไม่ได้แล้วฟังหูยังไม่ดี
ท็อปปิ้งท็อปปิ้งคือสิ่งที่จะไปอยู่บนเนี้ยที่ top ไว้บนเนี้ย
ที่ อยู่กินไข่เจียวอ่ะแต่ว่าเออนี่เป็น
ท็อปปิ้งอ่ะเออเอาหนึ่งสองอ่ะ
ดานโญ่ไม่ต้องเลือกแล้ว
ไม่ต้องเลือกแล้ว
เอาทำไมวะเอาทำไมวะ
มันเหลือ
เหลือ
เหลืออะไรวะเหลืออะไรวะ
เหลือสองอันน่ะ
เหลือห้า
เออไม่ต้องเรียกก็เรียกแกกูก็ได้
เหลือสี่กับห้า
เอาดี
หนึ่งสองสาม
สองสาม
ไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไร
มึงนี่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
กูไม่ตังค์
นิ้วโป้งสัตว์
ไม่กูไม่ตังค์
ไอ้แกอเมริกา
เราเนี่ย
เอออยู่มีมีทุกอันอ่ะยกเว้นเลขสาม
อะไรนะอะไรนะ
เหี้ยยกเว้นหมายเลขสาม
อ่ะยกเว้นหมายเลขสาม
เหี้ยอะไรอ่ะ
เป็นอะไรวะเป็นขี้
ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้
ไอสัตว์กูไม่ได้รับที่นั่นไอ้เหี้ย
พระบิดากะปิกะปิ อืมน้ำมึงเรียบร้อย อืมกรึบเลยไหมกรอบซีเรียลกรอบกรึบ
เคี้ยวดิเคี้ยวดิโถมันเรื่องอะไรอะนายก มันเป็นยังไงมันยังไงมันยังไงวะ กลิ่นกลิ่นมันตีเหรอ่ะ
มันไม่ได้อ่ะดมกลิ่นนี้ไปดิ อะไรอย่าเพิ่งวางเคี้ยวไปก่อนเคี้ยวก่อน อุ้ยทำลายกันเลย อุ้ยอะไรอะไรหลุดออกมา อะไรเคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อน
มันเป็นไงวะ
แล้วก็เคี้ยวค่อยเคี้ยวค่อยเคี้ยว
หนึ่งสอง
เฮ้ยเฮ้ย
กูก็ผมกำกูกินไปแล้วพวกมึงยังไม่กิน ไม่ให้โมเมนต์แบบหนัก
เจ็ดแม่ไอสัตว์ โอ้ยเหี้ย หนึ่ง หนึ่ง
อืมไอ้ยาวอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดิไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวก่อน
เออคือไม่เคี้ยวอ่ะ
เฮ้ยคือ
ไอ้พุ่ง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 
เฮ้ยรอกลับอย่างเดียวอะ
เร็วมากเลย
อะไรไม่ได้นะ
มากเลยอะเร็วมากเลย
อะไรไม่ได้นะ เยี่ยจริง
โอ้ยยังไง
ตามผมไป อีกทีเดียวอีกทีเดียว
เดี๋ยวแม่มึงโดนเอง
อีกทีเดียวโดนได้ดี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 ดี
ยังไง
ได้ข้าง
มีโซ่มีโซ่
มีโซ่
มีโซ่
ตอบผิดโดนเลยนะ
แล้วเนี่ย
แต่ยอด ไอ้เหี้ยถูกถูกถูก
เฮ้ย
เฮ้ยลุยสุยบุยลุยสุยสุยปุยลุยลุย
ไม่ได้ ไม่ได้ ตาย โอ้ยยังไม่แรงโอ้ยแรงโอ้ยแรง
ใคร
ยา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 
ใครใครใครพูดมา ไม่ใช่ เฮ้ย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 
เร็วเฮ้ยเหี้ย
ใครใคร
หัวเลยจัด
อุ้ยเหี้ย
โอ้ยเหี้ยกลับ หนึ่งสามสี่ห้า
สี่สี่
โอเคโอเค
กูต้องเจออะไรบ้างวะ
ผม
ถ้าไม่รู้ดูได้อีกนะ
ดูได้อีกดูได้อีกเอาชัวร์เอาชัวร์
ดูได้อีกไอ้เหี้ย
สามสี่ห้า
อ๋อ
หนึ่งสองสาม
อ๋อนี่ก็ได้
อะไรอ่ะ
สาม ไอ้เหี้ย
ดูดต้องดูดปื้ดๆนะเพราะมันมันมันดูดขึ้น โอ้
ตบไปหัวมันดังมากพี่หัวมันแน่นอ่ะ
อ่ารู้แล้ว
อ่ารู้แล้ว
คนๆหน่อยไหม
โค้กเปล่ามันมันข้นเหรอ
เยอะๆเยอะหน่อย
โอ้ยกูแล้ว
ใช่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 เออแม่
มะขาม
แม่รู้อ่ะเออเออช่วยครู
มะขาม
ไม่บอกไปทำเหี้ยอะไรวะ
เอาก็มันบอกเบาบ้า
คนนี่ไงเออเออใช่ใช่
เปรี้ยว
ตอบไม่ถูกอย่าบอกชื่อมัน
ก็ถูกแหละเออนี่
บอกภาษาไทยให้ถูก
มะขอยมะขอย
เออ
มะขอยมะขอย
เออใช่เปล่าใช่เปล่า
มาขอยไม่ใช่
ไอ้เหี้ย
ผิดผิด
กูสาช่วยนะมึงตอบผิด
ไม่ใช่จริง
เอองั้นมึงต้องกินอันนี้
ไม่จริงคืออะไร
ไม่ใช่เหรอ
คนนี้
โอ้โหผิดกันโง่
มะขามเปิดนะกูดูดิ
ก็เมื่อกี้
ก็มะขามเมื่อกี้ไงเอ้ามึงเรียกว่าขอยมึงเรียกว่าขอย
กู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 ตอบถูกแล้วไม่ใช่ไอ้เหี้ย
มึงเรียกมะขอย
ไม่ใช่
มันคือมะขาม
มึงที่มึงโชว์เมื่อกี้
โดดนี้โดดนี้
ก็ถูกแล้วไง
ไม่ถูกโดดนี้โดดนี้
ไม่ถูกพ่อมึงอะก็
ก็เนี่ย
ก็เรียกมะขาม
มึงตอบอะไร
มึงตอบว่าอะไร
นี่ไงเขาบอกอยู่แล้ว
มึงตอบมะขอย
มะหอย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
นะครับและคนที่แพ้ในเกมนี้ก็คือดานโญ่เซียก้า
อ่าแพ้ทุกเกมแหละแพ้ทุกเกม
แพ้แพ้นิดเดียวเขาเขาตอบผิดเป็นมะขอยมะขอย
เขาบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะอันนี้คือหนึ่งอึกหนึ่งสองสามแล้วถือเอาออกหลอดออกเดี๋ยวผม
ดูดเข้าไปแล้ว ถือไว้
น้ำด้วยเอามามา
เดี๋ยวถือให้ก็เอา
น่าจะแย่มาก
ไม่แย่ไม่แย่
อะไรเหี้ย
เปรี้ยวแค่ดูด
มันเปรี้ยว
พร้อม
เปรี้ยวเหมือน
ดูดครับ
มะขอยเมื่อกี้
หนึ่งสองสาม
ไอ้ยามไอ้ยามไอ้ยาม
เฮียมัน
เป็นเป็นเอ้ยโทรศัพท์เขาเนี่ย แล้วพี่เท่
ไม่ใช่ปลาร้าดีด้วย
แล้วพี่เท่เขาดูดไปเต็มคำเลย
แย่แบบสุดๆเลย โอ้ยเหี้ย
ไหม
ไม่ใช่
มันพูดน้ำอะไรรู้ป่ะนะปลาร้า
โอ้ย
ปลาร้าที่ใส่ส้มตำ
อ่ะ
โอ้โหแย่มากไอ้เหี้ย
เสียงเปลี่ยนเลยสัตว์
เมื่อกันต่อขอย
โอ้โหแล้วก็เอ๊ะเหม็นด้วยนะเหม็นชิบหายเลย
ติดมือ
เอ้ย
เหม็นนี่
เฮ้ย รอกูอีกเหรอปิดเลย เหม็นจริงๆ
เหม็นมากอ่ะ
โอ้โหโอ้โหถึงกับเสียทรงนะฮะผู้แพ้ดานโญ่
มีคงมีคาย
มันมันเป็นยังไงรสชาติ
เอออย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
กินน้ำกินน้ำ
กินน้ำกินน้ำไม่เอาไม่เอา
รอกูเอาออก
โอ้โหดูฮะคือสภาพเขาเนี่ยไม่ได้เลยน่าจะเป็นครั้งแรก
ใช่ปรุงเลยเลย
เคยกินไหมส้มตำส้มตำปลาร้าเคยกินไหม
กินส้มตำ
แต่มันไม่รู้สึกใช่ไหม
ไม่รู้สึกเนี่ย
มันปรุงหลายอย่างมีเผ็ดมีอะไรอย่างเงี้ย
กลิ่นมันเหมือนอะไร